ตั้งแต่เริ่มเล่นดนตรีเริ่มเล่นกีตาร์มานะครับ คุณพัฒนาแค่ไหนครับ อันนี้ตอบกันเอาเอง แต่ Paramount ตัวนี้นะครับ พัฒนาไปไกลมากดู bridge ความเท่ของมัน มีความเป็นสันเป็นคม fret twelfth Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ Paramount ตัวนี้คือ A สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ มี armrest มีพักไฟฟ้า มี bridge ที่สวยงามและดามไว้แล้ว หัวคล้ายๆกับ โกแดงหรือ Seagull นะครับ แต่มีความเป็นเหลี่ยม มี cutaway ดูเผินๆ คล้ายๆ Taylor นะครับ ตัวนี้เนี่ยเจ้าของมา set up แล้วกลับมาแก้นะครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่ลอง ก็คลายคอนิดเดียวจบเลย อ่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเริ่มเลยครับ วัด action ที่ fret สิบสอง นะครับ เหมือนจะพอดีมีสายสองที่สูง สายเบสยังสูงนะครับ ก็เป็น action ของโรงงานนะครับ ส่วนด้าน nut นี่หลวมทั้งสายคอร์ดและสายเบสนะครับ โอ้โห ดีดปิ้วเลย เดี๋ยววัดคอด้วยไม้บรรทัดหน่อยนะครับ เมื่อเทียบเสียงตรงวัดคอด้วยไม้บรรทัดแล้วนะครับ ถ้าไม่มีไม้บรรทัดจะไม่รู้เลยว่าคอตรงกลางแอนนิดๆนะฮะ แบบนี้ต้องคลายคอออกโดยการขัน truss rod ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ประแจเป็นแบบ สี่มิลลิเมตร ขันนิดเดียวเข้าที่เลย เมื่อคลายคอออกนะครับทำให้สายสูงขึ้น สายหกสูงเท่านี้ สายหนึ่งสูงเท่านู้นนะครับ ไปจบที่จุดตกกระทบของสายหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมรื้อสายออกแล้วก็เอา saddle มา mark ด้วยเมจิกนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนสายนะครับ โอ้ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ประทับใจมาก Paramount ผมไม่รู้ราคานะ แต่มันดีกว่า Paramount ที่เคยจับเยอะมาก ก็ได้องศาเฉียงๆแบบนี้นะครับ แต่งด้วยกระดาษทรายแบบหยาบแบบละเอียดและขัดต่อด้วยมือ ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้า ฐาน saddle ต้องเรียบเนียนสนิทจริงๆนะครับ ได้องศาใหม่แล้วครับ เอ๊ะเหมือนจะเป็นกระดูกด้วยนะ อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องดูตอนทดลองเสียงนะไม่รู้ผมบอกไว้หรือเปล่า
อืม <laughs> เกือบจม
ทำการใส่สายกลับคืนนะครับ ด้าน saddle จบเรียบร้อยด้วยดีนะครับ เดี๋ยวด้าน nut แต่งหน่อยนะครับ ก็ลบเหลี่ยมลบคมที่ด้านมุมสายหกกับสายหนึ่งนะครับ จากต้นคลิป nut ค่อนข้างสูงนะครับ ก็แต่งได้เยอะเลยทีเดียว ก็แต่งเป็นร่องตัว U นะครับ รับความกลมของสาย pick ที่ใช้นะครับ เป็น pick ศูนย์จุดหกศูนย์ สีส้มอันเดิมนะครับ แต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆในหลายๆคลิปว่ามันแล้วแต่น้ำหนักมือ โดยเฉพาะถ้าคุณจูน E flat อาจจะเตี้ยมากไม่ได้นะครับ ทำการทดลองเล่นนะครับ ต่อเข้ากับตู้ Fishman ระบบมินิครับ ดีว่ะ อันนี้พูดจากใจดีเลย เฮ้ย ไม่ธรรมดา Paramount อ่ะตัวนี้คือ Paramount A สองศูนย์สองศูนย์นะครับ น่าจะเป็นโมเดลของปี สองพันยี่สิบ หรือเปล่า ก็ สี่ ปีแล้วนะ จะเข้าปีที่ ห้า แล้ว จะ สองพันยี่สิบห้า แล้วนะ ตัวนี้มองอย่างนี้นะ เหมือน Tele นะ มี armrest gloss finish ผมชอบที่สุดคือ bridge มีความเป็นทรงเหลี่ยม มีความ Cybertruck อยู่ เหมือนอีลอนมัสแล้วหัวก็มีความ Seagull หรือ Godin แต่ว่ามีความเหลี่ยมแบบ Cybertruck อยู่นะ เฮ้ย ตัวนี้ดี top เนี่ยเป็นลามิเนตนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงเนี้ยกริดไม้เนี่ยความเนี้ยบของมันนะ และ abalone abalone เทียบ กริดไม้เป็นไม้แท้แปะบนลามิเนต เพราะฉะนั้นมันเป็นกีตาร์ไม้อัด แต่เรียบสนิทแล้วก็ gloss finish สวยงาม สวยทั้งตัว ลูกบิดดีด้วย อันนี้ไม่รู้ราคาไม่ต้องถาม แต่ว่าเออ Paramount ผมเคยทำตัวหนึ่งเป็น solid top ตัวนั้นก็ดีเป็นไซส์เล็ก ๆ นะฮะเอ้ยใช้ได้ คือ Paramount เนี่ยมันเป็นกีตาร์เริ่มต้นกีตาร์ราคาถูกๆกันสองสามพันอะไรเงี้ย แต่ทำดีได้นะ เป็นแบรนด์เก่าแก่ยาวนานนะครับ ตัวนี้ดีเลย อ่าเดี๋ยวดูอีกจุดหนึ่งนะฮะ เห็นหัวไหม top เนี่ย อันนี้เป็นแผ่นไม้ที่แปะบนหัวกีตาร์อีกทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี Tele พวกรุ่นล่างๆหน่อยเนี่ย ตรงนี้จะเป็นพลาสติก Martin เป็นพลาสติก อันนี้แปะไม้ไม้จริงนะครับ หนาด้วยประมาณเอ่อเกือบสองมิลนะฮะ nut saddle เป็นกระดูกเรียบร้อยสายไม่รู้อะไร โอเค ฟังเสียงดีกว่า กลับบ้าน ดี เป็นไงครับ นี่คือ Paramount A สองศูนย์สองศูนย์นะครับ โอ้โหจุดเด่นเยอะไปหมดเลยนะ เสียงดีด้วยแล้ว B band เนี่ยผมก็เคยลองนะ มันไม่ชอบ แต่ตัวเนี้ย matching กับตัวกีตาร์ Paramount มากเลยนะครับสำหรับน้องๆที่หัดเล่นนะครับ ถึงระดับกลางเกือบมืออาชีพเนี่ย ผมว่าตัวนี้รอดเลย มีงานโรงเรียนเสียบแจ็คเล่นลุยได้เลยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีทุกท่านและกีตาร์ดีๆ มีให้ดูทุกวันที่นี่กับ fret twelve Music Shop and More ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ